อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับหลังจากที่ผมลง คลิปแรกไปของลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะครับนะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดก็วันนี้วันพระนะครับซึ่งสองตัวล่างผมจับได้แบบนี้นะครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าก็หนึ่งหกแล้วก็เน้น เน้นล่างไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับเพราะว่าหลักพันก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่หลักพันหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าจับหมดมันจะ มันก็จะเป็นสิบหกชุดแต่เพื่ออ ผมนำไปเทียบกับ เด่นล่างซึ่งเด่นล่างเวลามันจับกับหลักหน่วยมันก็เข้าดีมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เทียบชนมันชนที่เลขหนึ่งผมก็เลยเป็นเน้นที่เลขหนึ่งนะครับสำหรับล่าง เน้นที่สามชุดนี้ว่าหนึ่งหกมันออกไปแล้วนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าทีนี้มาชูมาดูชุดเด่นบนแล้วก็เลขในตารางนะครับ ชุดเด่นบนรอบนี้นะครับ เด่นบนเขาจะเด่นไปที่ สอง ห้าแล้วก็หกนะครับ เนาะหลักพันผมวางไว้ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เน้นที่เลขหนึ่งนะครับ เน้นหนึ่งส่วนหลักร้อยมันจะได้ไปที่ หลัก ร้อยนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับ อันนี้คือชุดเต็ม นะ ชุดเน้นก็จะเป็น สาม สี่ ห้านะครับสามชุดก็เน้นสาม สี่นะครับเนาะสาม สี่ สองตัวนี้เป็นหลักนะครับสามกับสี่ ส่วนเด่นศุกร์รอบนี้น่าจะติดบนนะอันจะมีเด่นศุกร์ เด่นวันศุกร์นะติดบนนะผมว่าถ้าสูตรนี้ผมเดินนะมันจะติดบนที่ เอ่อ เด่นศุกร์มันเด่นที่เลขต่ำนะหนึ่ง สอง สามนะครับนะ เด่นวันศุกร์ก็จะเด่นที่หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะครับ อืม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้มันดูชุดสองตัวบนนะ สองตัวบน รอบนี้นะผมจับได้แบบนี้นะครับ ชุดสองตัวบนชุดเต็มนะครับ เด่นบนสิบหกชุดนะครับ เด่นบนนะครับ สิบหก ชุดนะครับก่อนที่จะตัดนะ สิบหกชุดเนาะ อันนี้คือชุดเต็มก่อนนะครับ สิบหกชุด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สาม อ่ะไม่ใช่สิ ห้าเจ็ดนะครับนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นเลขห้านะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ หกเจ็ด หกแปดหกเก้านะครับ หกศูนย์นะอันนี้ ขอขยายนิดนึงนะครับ อันนี้เลขห้านะครับเพราะว่าเด่นบนผมสองห้าแปด สิบหกชุดก็จับ เอาสองมาจับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ ผมจะตัดเหลือสิบสองชุดนะครับมันจะเหลือชุดเด่น นะ นี่เด่นบนสิบหกชุด มันจะเหลือเด่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับสิบสองชุดนี้นะครับ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ เด่นชุดนี้ อ่ะ นี่คือชุดเด่นนะครับ สองเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ก็เป็นตัวรองลงไปส่วนเด่นวันศุกร์หนึ่ง สอง สามส่วนมากมันจะติดบนสุดนี้มันก็จะมีสองนะ มันจะมีสองตรงนี้ที่เด่นนะครับ หนึ่งก็เด่นที่ล่างนะครับหนึ่งเด่นล่างเห็นไหม หนึ่งนี่ไงชุดล่างครับผม ถ้าหนึ่งมาก็จะเด่นที่ล่างหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ส่วนสาม สามไม่มีอ่าสามมีหนึ่ง สามเห็นไหมเด่นศุกร์มีสามด้วย หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เก้า สามถ้าใครชอบนะ แต่ส่วนมากสูตรนี้มันจะมาที่บนอ่ะมันหนึ่ง สอง สาม นะรอบนี้ถ้าเด่นวันศุกร์หนึ่ง สอง สามผมมานะมันก็จะชนที่ เลขสองนะครับก็คือ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะครับสามชุดนี้แล้วก็ตัวรองห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะ ในชุดเด่นบนผมให้เด่นที่หนึ่ง สอง สามเดียวเจ็ด แปด เก้าจากสิบสองชุดผมวางไว้ที่ เก้าชุดนี้นะครับนี่เด่น ก็คือชุดนี้นะครับสามชุดนี้สองแปด สองเก้า สองศูนย์ก็น่าจะ มาจากหนึ่ง สอง สามนี่แหละนะนอกนอกจากนั้นตัวรองก็น่าจะเป็นห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็หกแปด หกเก้านะผมก็ว่าน่ามองอยู่นะ อืม ถ้าศูนย์มาก็จะเป็นหกศูนย์ ห้าศูนย์ สองศูนย์เออ แต่ดูจากตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็น ชุดนี้แหละ สองแปด สองเก้า สองศูนย์อันนี้ก็คือตัวรองกันลงไปนะเด่นบนกันล่างไว้ด้วยนะบางทีมาล่างด้วยก็ได้อย่างงวดที่แล้วถ้าผมจับสูตรนี้มามานะมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือหกหนึ่ง หกสองนะ หกหนึ่ง หกสองก่อนหน้านั้นห้าเก้าก่อนหน้านั้นก็คือห้าแปดแล้วก็ โอ้มันมีงวดนั้นที่ออกห้าเก้าแปดสี่นั่นจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยออกตัวกลับนะครับ แต่สูตรนี้ผมทำเป็นบนก็จะได้อยู่เก้าชุดนี้นะครับ เก้าชุด เนาะเลขในตารางแป๊บหนึ่งนะผมจะจับล่างมามาประกบบนด้วย อืม ล่างมาประกบบนด้วยนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะสามตัวผมก็เน้นล่างไว้ที่ หลักร้อยสามกับสี่นะครับจากสูตรนี้นะ สามกับสี่แล้วก็ห้า ก็เน้นที่สาม สี่นะครับสำหรับล่าง ลงนิดนึงนะครับ สามตัวนะผมจับไปที่ เน้นสามกับสี่เนาะก็จะเป็น สาม สอง แปด สี่ สอง แปด สาม สอง เก้า สี่ สอง เก้านะครับว่าน่าจะเป็นเลขสามเลขสี่ถ้าไม่ใช่ ถ้าตัวเด่นมันมานะก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แต่ถ้าตัวรองก็คือหนึ่ง ห้านะครับสาม สอง แปด สี่ สอง แปด เอ่อมีอะไรอีก สาม สอง เก้า สี่ สอง เก้าแล้วก็ วันนี้มีแปดมีเก้าไหมก็ <laughs> มีมีสิทธิ์มานะเพราะวันพระด้วย สาม สอง ศูนย์เออ สาม สอง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์เนาะอ่ะอันนี้ก็เด่นที่หกชุดนะสามตัวนะครับ ส่วน สี่ตัวนะครับสี่ตัวก็วางไปที่หนึ่ง สามกับหนึ่ง สี่นี่แหละ ถามว่าชอบอะไรเป็นพิเศษ บนชุดนี้ผมว่าก็ สองเก้าไหมสองแปดไหมก็มีสิทธิ์นะครับ แปดเนี่ยสองเก้าสองแปด เออ ถ้าใครชอบเลขห้าเอาห้าไปใส่นะร้อยอ่ะ หนึ่งห้าสองแปดนะครับถ้าสี่ไม่มาสามไม่มาก็คือ หนึ่งห้า สองแปด อะไรประมาณนี้ นะเอาเลขห้าก็ได้นะครับเนี่ย ร้อยมันเด่นที่สามสี่ห้านะครับ ล่างมันก็ อันนี้ผมให้ล่างไปที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สามตัวเนาะ ก็จากสูตรนี้นะครับถ้าใครอยากได้ชุดเต็มก็ไปเอาในตรงนี้ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ล่างผมก็ให้ไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะครับนี่ นะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชุดจากตรงนี้นะครับก็เน้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนะครับ รอบนี้ผมเน้นที่หกชุดนะ เน้นบนที่ตัวนี้เน้นล่างที่ตัวนี้นะครับส่วนห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าเป็นตัวรองลงไปนะครับคิดว่ามีแปดมีเก้านี่แหละ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เออก็ดูจาก นอยที่จะออกแล้วมันก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ อืม อ่ะสี่ตัวจับสี่ตัว สี่ตัวนะผมจับไปที่ ขอเลือกมีแปดกับมีเก้านะครับ มีแปดมีเก้าก็คือ สามสี่ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสามสองเก้า หนึ่งสี่สองแปด หนึ่งสี่ สองเก้านะครับ อย่ามาแปดเก้านะ <laughs> วันพระรอบที่แล้วมันมาแปดเก้าเต็มๆเลยนะ เออหนึ่งสามสองแปดหนึ่งสามสองเก้า หนึ่งสี่สองแปดหนึ่งสี่สองเก้าเนาะผมเน้นที่มีเก้าแล้วกันถ้าเก้าไม่มามันจะกลายเป็นศูนย์นี่แหละ ใครจะชอบศูนย์ก็ได้อะ วันนี้สำหรับสายวิ่งนะผมให้วิ่งไปที่ ล่างอ่ะมันหลักพันผมชนหนึ่งนะแล้วก็มี เด่นวันศุกร์อ่ะหนึ่งสองสามนะครับผมก็ชอบ วันนี้ผมให้เด่นที่หนึ่งกับสองก็แล้วกันนะครับหนึ่งกับสองนะวันพระจะเลือกหนึ่งกับสอง เอ่อ มีหนึ่งมีสองนะครับ มีหนึ่งมีสองเลขในตารางนะครับ แล้วก็ มีแปด มีเก้า มีสามมีสี่นะครับนี่ มีแปดมีเก้ามีสามมีสี่ ก็เลือกคัดจากตัวเด่นนะครับหนึ่ง สาม สอง แปด สี่ เก้าอีกตัวหนึ่งก็คือห้ามันก็มีที่ล่างด้วยนะหลักร้อย ห้า แปดแล้วก็ติดบนด้วยนะห้ากับหกเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเลือกห้ากับหรือหกดีนะครับอีกตัวหนึ่ง ผมขอเลือก เป็น เก้ามียังมีนะวันนี้ สามก็มีแล้วก็ขอเป็นเรียกห้าก็แล้วกันนะครับ ขอเลือกห้านะ อืมตามนี้นะครับ เนาะ เจ็ดผมไม่ให้เด่นนะไม่ลงสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเด่นที่ ตรงนี้แปดเก้าศูนย์เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็มีสอง สองเจ็ด วันพระวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดด้วยไม่แน่อาจจะมาสองแปด สองเก้านะผมให้เด่นสามชุดนี้บนนะครับเลือกสามชุดส่วนล่างผมเลือกสามชุดเหมือนกันนะครับก็เด่นหกชุดนี้นะครับ นี่ส่วน วิ่งล่างผมให้หนึ่งนี่ วิ่งบนผมให้ วิ่งบนผมชอบสองอ่ะมันชนสองนะครับ เด่นสองตัวก็หนึ่งสอง เด่นบนสองห้าหกนะครับก็ชนที่สองนะ ก็ชนที่สองเนี่ย นะครับ นะ ก็เลือกหนึ่งกับสองก็แล้วกัน นะครับ หนึ่งเด่นล่างสองเด่นบนอ่าหนึ่งล่างสองบนนะครับ ตรงนั้นเป็นตัวรองนี่ชุดบนก็ลองจัด ชุดล่างกันล่างด้วยก็ได้นะมันมันมาบนล่างมาสองรอบแล้วถ้าสูตรหลักพันผมไม่หลุดมันก็ไม่น่าจะใช่มันก็น่าจะเป็นบนอย่างเดียว แต่ถ้าสูตรหลักพันหลักร้อยผมหลุดมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะออกบนล่าง นะแต่ถ้า สูตรพันกับร้อยผมมานะครับสูตรนี้ ร้อยแล้วก็เด่นล่างอะไรมามันก็จะไม่ มันก็จะโดนที่บนอย่างเดียวชุดนี้แล้วก็นี่ก็คือล่างก็จะอยู่ที่ตัวนี้ นะครับชุดเต็ม สิบสองชุดเหมือนกันอันนี้ก็สิบสองชุดเหมือนกันผมตัดเหลือเก้าชุดก็ รองหกเด่นสามนะครับอันนี้ล่างก็เน้นไปที่หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าลงหกออกไปแล้วนะครับตามนี้นะครับ อ่ะโชคดีทุกคนนะครับใครที่ตามลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอให้ ชุดเน้นผมมานะพรุ่งนี้เอาวันนี้ที่ยี่สิบแปด วันพระ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้าซึ่งวันเกิดผมพอดีไม่แน่สองเก้าอาจจะมานะครับ สองแปดใกล้เคียงวันนี้วันพระสองเก้าพรุ่งนี้เลือกดังรัฐบาลไทยสองเก้าอาจจะมาก่อน เออ แล้ววันจันทร์เอ้ยวันจันทร์มันจะมีวันหนึ่งให้ออกนะสามเอ็ดนะครับสองเก้านะลุ้นว่าจะมาหรือเปล่าสองเก้าคืออะไร วันเกิดผมนะครับสองเก้า สองเก้าเม็ดเดียว นี่ <laughs> นี่นะ สองเก้า หนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งสามสองเก้า เออ อาจจะมาสองเก้าวันเกิดผมก็ได้ หรือจะมาวันพระนี่วันแปดสองแปด นะครับ วันนี้ผมให้หนึ่งกับสอง หนึ่งนี่มาจากล่างสองนี่มาจากบน ซึ่งมันตรงกับเด่นวันศุกร์พอดีนะครับ วันนี้ชุดสรุปก็ได้ตามนี้นะครับ ชุดสรุปได้ตามนี้สรุปบนสรุปล่าง <laughs> เน้นที่ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค นะสำหรับชุดเน้นใครจะเลือกชุดเน้นผมสาม นี่สามชุดนี่สามชุดก็ตามสบายวันนี้ จับตามองสองแปดสองเก้า <laughs> ลุ้นสองเก้าวันเกิดนะครับ จะได้โชคดีกันทุกคนนะวันเกิดขอให้เป็น อ่า เนาะวันที่นำความโชคดีมาให้ทุกคนนะครับเนาะก็ จะได้ นะโชคดีก่อนสงกรานต์นะครับผม นะ พรุ่งนี้วันเกิดผมแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ